เด็กชายตัวน้อย เนื้อตัวมอมแมม เดินเตร็ดเตร่ในป่าทึบ เขาเหนื่อยล้าและหวาดกลัว เดินมาสักพัก เขาก็สะดุดล้มนั่งลงบนพื้น ตรงหน้าคือสัตว์ประหลาด ขนปุยตัวใหญ่ทำหน้างงๆ จ้องมองเขาอยู่ สัตว์ประหลาดดูเป็นมิตรไม่ดุร้าย เขาทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันเล่นนั่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆ ที่เขาก่อขึ้นมา สัตว์ประหลาดดูอ่อนโยนและอบอุ่น เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองเดินทางต่อผ่านสะพานไม้เก่าที่สูงดูน่ากลัว ทั้งสองค่อยๆเดินอย่างระวัง หลังจากข้ามมาได้สักพัก จู่ๆเถาวัลย์ก็เริ่มขยับ มันเริ่มพันรอบตัวเขา เขาร้องให้สัตว์ประหลาดช่วย แต่สัตว์ประหลาดกลับหัวเราะ มันก็แค่เถาวัลย์กลัวทำไม จากนั้นทั้งสองก็มาเจอฝูงหมาป่าตัวโตขวางทางอยู่ สัตว์ประหลาดรีบเข้าปกป้องเด็กชาย และสู้กับหมาป่าอย่างบ้าคลั่ง หมาป่าสู้ไม่ไหวก็หนีไป พวกเขาเดินมาถึงน้ำตกที่ดูแปลก น้ำสีฟ้าเรืองแสงราวกับเวทมนต์ เจ้าตัวโตก็ตัวเล็กลงมาทันที เมื่อเขาสัมผัสน้ำตก เขาก็จำผู้ชายที่ทิ้งเขาไว้ในป่าได้ แต่แล้วชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมา เด็กน้อยรีบวิ่งเข้าไปหา เพราะเขาคิดว่าเขาจะได้กลับบ้านแล้ว เขาเดินตามชายคนนั้นมาสักพัก เขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ ผู้ชายคนนั้นเคยทิ้งเขามาก่อน และเขาก็รู้สึกกลัวผู้ชายคนนั้นด้วย ต่างจากสัตว์ประหลาดที่เป็นเพื่อนเขาและคอยปกป้องเขา เขาเลยหยุดเดินไม่ตามผู้ชายคนนั้นไป เขาตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเดินไปพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่เป็นเพื่อนเขา ทั้งคู่พร้อมที่จะเผชิญกับโลกใบใหม่ที่รอพวกเขาอยู่ พร้อมสัญญาจะปกป้องและดูแลกันตลอดไป ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ